ไปครับ ไปเที่ยวปากเซเมืองลาวกัน มื้อนี้ผมก็มีโอกาสเดินทางไปเมืองปากเซ ข้ามด่านช่องเม็กอุบล เราก็ทำเอกสารเรียบร้อยก็ย่างลอดอุโมงค์ใต้ด่านศุลกากรช่องเม็ก ย่างออกไปในอุโมงค์นี่นะครับ ระยะทางก็ประมาณร้อยเมตรนี่แหละครับ ศึกษากฎข้อระเบียบดีๆนะครับ ย่างมาจักคราวครับก็สิมาโผล่ข้างบน เขาเอิ้นว่าด่านวังเต่าฝั่งลาวครับ ตรงนี้ ด่านวังเต่าเนี่ยเราก็ไปขึ้นเอกสารอยู่นี่ ตรงนี้มีค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาทเด้อครับ เตรียมเงินไว้นำ ถ่ายรูปหยังแล้วก็ลงมาท่าขึ้นรถอยู่ข้างล่างครับ สองร้อยบาทถึงตลาดดาวเรือง
แต่ว่าในทุ่มครึ่งนี่สิบ่มีรถแล้ว มีแต่เหมาอย่างเดียวเพราะว่ามันบ่มีคนแล้ว
เหมา เหมาราคาเท่าใดบัดนี้
ถ้าเหมาไปปากเซพันสอง
ต่อ ต่อรอบ ขึ้นรถ
แม่น
ฮอดตลาดดาวเรืองแล้วครับตอนนี้ มาย่างเลาะตลาดดาวเรือง ก็คือคล้ายๆตลาดบ้านเรานั่นล่ะครับ เมื่อยแล้วก็แวะมาพักร้านดาวคอฟฟี่อยู่ใกล้ๆตลาดดาวเรืองนี่ครับ มาหาแนวกินนั่งพักตากแอร์เย็นๆเพื่อเดินทางต่อ นี่แนวกิน สุดยอดอีหลี ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด เพิ่มพลังด้วยข้าวจี่ลาวครับ กินอิ่มแล้ว